ปัดกันไม่หวัดไม่ไหวพี่บอกให้มา8คนทำไมวันนี้มา3คนละไม่ทันเห็นไหมไม่ทันโอ้โห มาต่อ โอ้โหคนนี้ใบบัวจะใบบัวนี่คือตำนานอาหารเชียงตุงจ้ะใครชอบทานอาหารเชียงตุงเชียงตุงคือเมืองเมืองหนึ่งประเทศของประเทศเมียนมาอยู่ติดกับประเทศจีนแล้วก็เชียงรายของประเทศไทย เป็นอาหารที่บอกว่า คล้ายๆอาหารเหนือแต่ว่าสูตรของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับอาหารเหนืออย่างเช่นไส้อั่วเนี่ยไส้อั่วเชียงตุงเนี่ยก็จะมีความอร่อยมีกลิ่นหอมสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ว่าเขามีมากค่ะคือจังหวัดที่จะแบบ อาหารอีสานแล้วก็จะมีพวกข้าวคั่วแกงฮังเล น้ำพริกอ่อง ตำขนุนใช่ไหมคุณตำขนุน ข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยวหมูเดือดน้ำเงี้ยวลูกนกเดือดสั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะ เขามีราดข้าวด้วยนะใช่ไหมคุณพี่ มาต่อกันที่ติ่มซำคุณขาใครชอบทานปลาท่องโกฮ่องกงในที่สุดเราก็ได้เห็นปลาท่องโกฮ่องกงได้วางอยู่หน้าร้านปกติ คุณคะทอดไม่ทัน ทอดไม่ทันวันนี้ ทอดไม่ทันกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะคะเขาไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะเพราะว่าทอดแบบละเมียดละไมเขาบอกว่าดิฉันถามว่าคุณเอาไปลงไปทอดสัก10 ตัวทีเดียวเลยไม่ได้หรอเขาบอกว่าไม่ได้เขาต้องทอดทีละ2 ตัวเท่านั้นเพราะว่าเขาต้องทอด
สวัสดีจ้า ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปัญญา5ดาวอีทแฟร์ เบาจังเลย บ้าอุ้ยคุณแม่ไม่ทำและรายการไปหาแม่ดีกว่าชอบเยินยอแบบนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ นี่เมื่อกี้วอร์มถือว่าวอร์มเสียงนะเพราะว่าเดี๋ยวพอ ไรอันมาใช่ไหมเราต้อง เอาให้ห้างแตกเลยนะคะ ถือว่าวอร์มเสียงทักทายกันก่อนนะคะก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการทุกท่านเข้าสู่ปัญญา5ดาวอีทแฟร์ด้วยนะคะ อ่ะ ไหนใครเคยดูรายการปัญญา5ดาวบ้างจ๊ะ ดีมากดีมากดีมากน่ารักมากทุกคนอ่ะใครเคยดูข่าว Workpoint 23 บ้างคะ ใครเคยดูรายการเสพดราม่าบ้างไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวแบ่งกันไปคนละ20 บาท20 บาทนะคะถือว่าวันนี้จ้างมาเป็นหน้าม้านะคะ น่ารักมากๆขอบพระคุณด้วยนะคะสองประภาสีจากข่าว Workpoint 23 นะคะ ปกติเนี่ยทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าว วันนี้ ไม่ได้มาประกาศข่าว แต่ถือว่ามาบอกข่าวดีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยในงานเราคึกคักไปด้วยผู้คนแล้วก็ร้านรวงต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นร้านเด็ดที่ผ่านการออกรายการปัญญา 5 ดาวมาแล้วทั้งนั้นนี่รายการปัญญา 5 ดาวเขาจะมาวันไหนบ้างคะพฤหัสกับศุกร์1 ทุ่มใช่ไหม แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเพิ่มเป็นอีก1วันก็คือวันพุธด้วย แสดงว่าจะเจอรายการปัญญา 5 ดาวพุธพฤหัสศุกร์1 ทุ่มตรงทางช่องไหน ถูกต้องค่ะ เมื่อวานถามทางช่องไหน คนด้านหน้าตอบช่องทางธรรมชาติ ไม่มีนะคะ คุณพี่เปิดช่องทางธรรมชาติจะไม่เจอกันนะคะ เราเจอกันช่องไหนคะ ถูกต้องนี่นักเรียนหน้าด้านหน้านี่เรียนเก่งมากนะคะ ตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะใช่ไหมเมนูแนะนำ
สุดๆเลยแหละจะบอกให้สุดๆเลยแหละจะบอกให้
แล้วก็อ่านเดี๋ยวนะ ถ้าไกลขออภัยนะคะ มองไม่เห็นจริงๆนะอ้าว
แล้วก็มีนี่ร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้อะไรคะ
มีขนมครก
ขนมครก
ขนมครกมีขนมครก
ขนมครกยังมีอยู่เยอะเลยนะ
นี่ขนมโอ้ย
นี่ชูแล้วฟักทองเฮ้ยไส้ทุเรียนใช่ไหมไส้ทุเรียน
อันนี้อร่อยมากไส้ทุเรียนอร่อยมาก
เอ้ยอ๋อไม่รู้ฟังไม่ออก
อะไรนะคะ รอ40 คิว
เฮ้ย
ช็อกแสดงว่าเมื่อวานหนูใช้เส้นเหรอ
โอ้สุดยอด
แม่เมื่อวานใช้เส้นได้ไปได้หยิบเลย
จริงเหรอ
เอออร่อยจริงมองไม่ค่อยเห็นเลยต่อขาหน่อยค่ะ
เลิศมากเลย เออฮะ
อะ มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็น
ก็ฝากแม่ๆแบบอาจจะแบบ ลดระดับลงมานิดนึงย่อๆหน่อยเดี๋ยวร้านค้าเขาจะได้ขายของแล้วได้เห็นไลอันด้วยกันไง
ถูกร้านถัดไปร้านถัดไปค่ะ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านขายอะไรคะ
ไอติม
ไอติมเหรอจ๊ะ
อุ
อ๋อไอ้ติมเนสเล่สปอนเซอร์เราแม่
ย อู้เอ้ย นี่มีหลายรสชาติมากเลย
มีหลายรสชาตินะไอติมเนสเล่เขาเป็นสปอนเซอร์เราด้วย
สุดยอดจริงแต่พี่แนะนำด้านหลังของเรา
ยังไงแม่
หมูกรอบที่อร่อยที่สุดในโลก
หมูกรอบเนวดาย
ไม่มีมันตายค่ะอร่อยสุดๆบอกเลยขออนุญาตหน่อยค่ะขออนุญาตเลยค่ะ
ที่สุด เมื่อวาน คือกัดกรอบกรุบเลยนะคะนี่
ที่สุดของที่สุดเป็นหมูกรอบที่ อร่อยมาก
มากมากจริง
พี่จะบอกว่าเมื่อวานนี้พี่อุดหนุนไปแล้วพี่ก็ไปเวฟแบบไร้น้ำมันหม้อไร้น้ำมันเป็นไง
กรอบกรุบ
อร่อยมากของกรอบกรุบกรุบของสองและกินกับส้มตำโอ้โห
จะบอกว่าอะไรรู้ไหมความพิเศษของเขาคือถึงแม้ไม่อุ่นมันยังกรอบอยู่
ถูกต้องเนี่ยด้านหลังเลยนะคะคิวแน่นจริง
นะด้านหลังนะ
ง่ายๆเลยนะ เราจะมีให้ชิมทั้งหมดคนละ 3 รสชาติ ทายให้ถูกคนละ 2 รสชาติขึ้นไป รับไปได้เลยค่ะ เป็นของรางวัลนะคะจากในเลขของเราได้เลย มาเดี๋ยวเรามาให้ชิมกันเลย เดี๋ยวของคุณแม่ก่อนนะ สลับด้วยไม่ได้ไง เดี๋ยวเราจะเริ่มก่อนเนาะเดี๋ยวไปคุณแม่ด้านนู้นก่อนนะคะ เอาด้านนี้ก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่ด้านนี้ก็เลย เห็นไหมเห็นไหมคะเดี๋ยวชิมเลยนะ เดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยนะคะ หนูพูด 1 2 3 ปุ๊บ ตักชิมเข้าปากได้เลยนะ พร้อมหรือยังคะ คุณแม่บอกพร้อมแล้วไม่ไหวละไม่ไหวแล้วตอนนี้คืออยากได้ของรางวัลสุดๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ1 2 3เอาเริ่มชิมเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะรสอะไรคุณแม่
สตรอเบอรี่
โอ้สตรอเบอรี่ถูกไหม ถูกต้องสตรอเบอรี่ค่ะมาเดี๋ยวคุณแม่บ้างเป็นรสอะไรคะคุณแม่
เหมือนเผือกหรือมัน
อ๋อเผือกหรือมันยังไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็น choc chip ค่ะคุณแม่เดี๋ยวเหลืออีก2ถ้วยไม่เป็นไรอีก2ถ้วยยังไงก็ได้วันนี้มาคุณแม่ท่านนี้บอกว่าพร้อมละถ้วยที่2คืออยู่ในมือเร็วมากมาเลยค่ะ1 2เอาเริ่มเลย พร้อมแล้วนะเดี๋ยวคุณแม่ก็ลอยชิมก่อนปุ๊บงึกหัวเลยบอกว่ารู้แน่ๆเนี่ยเราได้คะ
ชาไทย
ชาไทยถูกต้องเลยค่ะ นี่เลยแล้วของคุณแม่บ้างคะเป็นรสอะไรเอ่ย
กะทิ
กะทิ ถูกต้องไหม ถูกต้องโอ้โห นี่2ถ้วยนะคะใน3ไม่มีพลาดเลยมาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะที่ถ้วยสุดท้ายกันเลยบอกเลยว่าทายถูกถ้วยนี้รับไปเลยเป็นของรางวัลสุดน่ารักนะคะจากในเลขของเราเอาคุณแม่หยิบถ้วยขึ้นมาเลยมา1 2เอาตักเข้าปากได้เลยค่ะ ถูกไหมนะถูกไหมนะ พร้อมไหมคุณแม่พร้อมตอบหรือยัง1 2เอาเลย
โอริโอ
โอริโอ โอ้โห ถูกหมดเลย3ถ้วยนะถูกหมดเลยทุกรสชาติไม่มีผิดเลยมาเดี๋ยวเรามาต่อคุณแม่อันนี้เป็นรสอะไรคุณแม่
ไมโล
ไมโล ถูกต้องนี่เลยได้ไปทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวถอดออกได้เลยมันให้พี่ตาถอดออกได้เลยนะคะ ด้านรถเบนซ์ตายละรวยเลยเดี๋ยวนี้นะคะกระเป๋าคนละใบ ถ่ายรูป เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะคุณแม่1 2แชร์โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่มากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่มาร่วมสนุกนะกับกิจกรรมดีๆจากบูธกิจกรรมจากแบรนด์เนสเล่ของเรานั่นเองค่ะซึ่งต้องบอก
โอเคโอเครู้กันรู้กันไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะคะ แต่จริงๆด้านหน้าก็มีแม่ๆจับจองซื้อน้ำซื้อหนมกันมาบ้างแล้วนะคะ ฝากด้านหลังด้วยนะคะ ด้านบนทักทายหน่อยค่ะ ฮิวโยนมาสัก100 200ก็ได้ค่ะแม่อ๋อ ด้านนี้ค่ะ ทักทายค่ะ ด้านบนเน่ อ่ะพร้อมใจกันวันนี้มารอใครคะ ไรอันไม่ได้มาคนเดียวอีกคนใครคะ น่ารักมากได้ยินแล้วชื่นใจ เขามายังนะ อ๋อ แป๊บหนึ่ง รถเติมน้ำมันอยู่ เดี๋ยวมา เข้าเซเว่นอยู่แม่ ฝากซื้ออะไรไหม จะไปฝากจะไปเซเว่นนี่ของกินเยอะแยะเลย ทั้งคาวทั้งหวานนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวสองบอกหน่อยนอกจากจะได้เจอกับน้องไรอันและน้องฟอร์มที่จะมาสร้างบรรยากาศความสนุกสนานความสุขให้กับแม่ๆในวันนี้แล้วนะคะ ยังมีน้องๆจาก The Girl มงลงใหม่ เขาจะเป็นแบบนางแบบนางงามที่มีความสามารถหลากหลาย ร้องเพลงก็ได้ทำกิจกรรมการแสดงก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะมายืนตรงนี้ในช่วงประมาณ5โมงเย็นนะคะ นะแม่นะ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่ง รถเข้าปั๊มเติมน้ำมัน เติมน้ำมันอยู่ตอนนี้ มีอะไรอีกไหมมีอะไรโทรคุยกันแล้วกันนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เขา
เออ
ยังไม่หายคิดถึงเลยเหรอแม่
อืม
นี่ไงก็ห่อเขากลับบ้านไปเลย จับใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
ให้น้องฟอร์มโชว์ลิเกหนึ่งท่อน
มาไหนๆก็จะลงแล้วไหนๆจะลงแล้วเขาทำท่าอย่างนี้แล้วเร็วๆให้เราโชว์สักหนึ่ง
นี่ผม เมาเหล้า กินข้าว วันละนิดกินแค่ อาทิตย์ถึงเสาร์ แต่กินเท่าไรมันก็ไม่ค่อยเมา กินตั้งแต่เช้า ยันบ่าย ขอบคุณครับ
เอ้
อ่า
ย เอาไหมเอามั่งไหม
หืม
เอามั่งไหม
ไม่เป็น
น้องได้อ่านร้องลิเกไม่ได้
ไม่ได้หรอ
แต่ขับเสภาเก่งมาก
มา
ขับเสพาใช้เกียร์อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
คนละขับ
คนละคำกันแม่ตลกด้วยจริง
เราไม่เป็นสักอย่างเลยนะครับ
อ้าวไม่เป็นเลยเหรอ
ให้เป็นเศรษฐี
ๆอ่ะ
มียศถานะผู้ชมด้านหน้าเวท
โอ้โห
ี
เอา
เป็นไงเอาสิ
เนี่ยใช้หากินตลอดชีวิต
แม่นี่ คือวันนี้แม่คุ้มมากเลยอ่ะคือแม่แบบมีอาหารอร่อยแล้วก็เคล้าเสียงเพลงจากทั้งสองหนุ่มด้วยนะคะ
ครับมีบ้างไหมล่ะลิเกมีบ้างไหม
เฮ้ยเอาหายใจยังเพี้ยน
ฝากดับไมค์พิธีกรที
เดี๋ยวเขาดับไมค์เลย
นี่จะให้ก็ไม่อยากจะให้แล้วนะ
เออ
หายใจยังเพี้ยนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนไปพักผ่อนก่อนเผื่อว่าจะไปเลือกชิมอาหารหรือว่าจะอุดหนุนร้านวงที่มาในวันนี้นะคะให้น้องๆได้พักผ่อนก่อนนะแต่แม่ๆอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ขอบคุณมากครับ อืม จ้า
เดี๋ยวมีกิจกรรมบนเวทีจากน้องๆ The Girl มงลงไมค์มาตอนประมาณสัก5 โมงเย็นอยากฝากไหมล่ะฝากแม่หน่อยดีแม่รอหนูรอหน่อยอ่ะ
อ่า อ่า มาสาวๆสวยๆเลยใช่ไหม
สวยเลยสาวๆสวยๆเลย
อ่า หนูอาจจะมีธุระต่อแต่น้องฟอร์มอยู่ดูแน่นอน
จริงป้าจริงป้าอยู่นะอยู่นะ
ว่า จริงๆผมฝากแม่ๆแล้วกันนะฝากถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ผมดูด้วยนะ
ถ่ายคลิป
เออนั่นแหละ
อืม
ตามนั้นเลยนะคะเอาวันนี้ขอบคุณทั้งไรอันและฟอร์มขอบคุณ
ฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
เอากรี๊ดได้กรี๊ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสวัสดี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 ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะนั่นเป็น